มาพูดถึงเรื่องถอดแบตเตอรี่นิดนึงนะครับ ถ้าเราจะถอดเอาแบตเตอรี่ออกนะ เวลาจะถอดแบตเตอรี่ออก ให้ถอดขั้วลบนี้ก่อน ถอดแล้วเอาขั้วลบออก นะครับ แล้วก็มาถอดขั้วบวก จากนั้นก็ยกแบตเตอรี่ออกมา ต่อไปเวลาประกอบกับคืนนะครับ ประกอบกับคืนก็ให้ใส่ขั้วบวกก่อน ขั้วลบอย่าเพิ่งไปใส่ขั้วลบก็มันจะลอยอยู่ เวลาเราใส่ขั้วบวกประแจโดนตัวถังมันจะได้ไม่เป็นไร ถึงให้ใส่ขั้วบวกก่อน นะแล้วก็ มาขันขั้วลบ ก็สิ้นสุด นะ อันนี้เป็นหลักการนะครับ พูดง่ายๆคือถอดลบใส่บวก ถ้าจะเอาแบตเตอรี่ออกก็ว่าถอดลบ เวลาใส่ก็ใส่ขั้วบวก นะหมายถึงเวลาประกอบนะ อันนี้ผมแถบไว้นะ แต่เป็นสายพ่วงก็คือตัวนี้สีแดงมานี้ ขั้วลบก็แถบมาจากขั้วลบตัวถังนี้นะออกมา มาเข้าปลั๊กบริการ เอาไว้สำหรับต่อเข้าแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เป็นไฟ 12 โวลต์นะเวลาต่อเข้าบวกเข้าบวกลบเข้าลบนะ มันก็จะได้ 12 โวลต์เหมือนเดิม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้สั้นๆนะเป็นข้อมูล เพื่อมีประโยชน์สำหรับ ท่านใดที่อยากจะ นำไปใช้นะครับ แบตเตอรี่นะครับอย่าลืมอย่าไปต่อผิดนะครับบวกเข้าบวก ลบเข้าลบอันนี้เป็น 12 โวลต์นะ ตอนนี้ผมเอาบวกตัวโน้นนะมาเข้าบวกตัวนี้ แล้วลบตัวนี้ นะไปใส่ลบตัวโน้นมันก็จะเป็น 12 โวลต์อยู่เหมือนเดิม นะครับโอเคคลิปนี้สั้นๆครับ ขอบคุณครับ